Hello, this is spider web. Uh, I don't know species. <laughs> It hunts spider. It's very fast movement. It's danger. If you know species, please comment in my video. Thanks. แมลงที่เห็นอยู่นี้นะครับ มีชื่อเรียกว่าต่อแมงมุม ลักษณะมันคือส่วนท้องเป็นสีส้ม หัวอกเป็นสีดำ การเคลื่อนที่ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ ตัวนี้น่าจะกำลังหาอาหารกินอยู่ครับ เคลื่อนที่ไวมากฮะ อาหารส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแมลงแมงมุมนะครับ แล้วก็จะมีพฤติกรรมคือวางไข่ไว้บนตัวเหยื่อ แล้วก็ให้ตัวอ่อนนะครับ กินเหยื่อทั้งเป็น สำหรับใครทราบชื่อสามัญรบกวนพิมพ์บอกมาได้นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ